โอ้ฮัลโหล เฮ้ยทุกคนนี่ของเล่นเต็มกล่องไปเลยว้าว ว้าวทุกคน นี่โอ้ elephant ช้างน้อยไปเลยเจ้าช้างน้อยลงสไลเดอร์ไปเลย ไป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  มันไม่วิ่งเลย นี่ fish ปลา เจ้าปลาน้อยปล่อย let's go เฮ้ยเจอไก่ด้วยทุกคน เจอไก่ในป่า ว้าวเจอไก่ป่าทุกคนนี่ ว้าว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  โอ้ลงมาแล้ว dinosaur ไป โอ้ dinosaur เย้โอ้โห โอ้โอ้เอาดิกลับมาได้มา โอ้เย่ ว้าวว้าวว้าวนี่อีกตัวหนึ่งนะฮะ และนี่คือเจ้า horse ม้า เอาม้าวิ่งเร็วโอ้โหม้าวิ่งอย่างเร็วเลยทุกคนโอ้โหล้มก่อนซะแล้ว โอ้ yes เอา horse มาเลยเจ้าม้า กระโดดตีลังกา เย้ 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 กระโดดเป้า เอา dinosaur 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 แล้วกระโดด let's go ตีลังกา เอาให้มันวิ่งขึ้นดิวิ่งขึ้นได้หรือเปล่า ไหนลองให้เขาวิ่งขึ้นข้างบนหน่อยสิ เขาจะวิ่งขึ้นได้หรือเปล่าโว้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  เฮ้ยเอาไปให้เขาเดิน ล้ม เอา ไปได้ไหม ไปไม่ได้นะฮะ ไปไม่ได้ก็ลง นี่ไปไม่ได้ก็ลง โอเค let's go วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย